ไอ้นั่นเป็นนะโอเคกูอยากเจอพา killer ไอ้เหี้ยนั่นน่ะมาดิ ขอแบบตึงๆเลย hidden โอ้ย hidden มาเลย
เฮ้ยเหี้ย ตกใจหมดกำลังเปิดเพลงอยู่เลย ตรงไปหาใครอะ อ่ะขยับได้ยัง เออมันบั๊กว่ะขยับไม่ได้จริงๆโอเคเข้ามาซะเพื่อน
นะ โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะกูยืนรอเลยมาเลย
ตอนนี้ไม้เสียไปแล้วหนึ่งแผ่นนะไอ้ตรง ไอ้ตรงสีแถวอะ
ไปเลย ข้ามหน้าต่าง ข้ามอีกรอบหนึ่ง ข้ามหน้าต่าง ใจเย็นซะด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยืนรอแล้วเป็นสายยืนรอแล้วสายยืนรอแล้วสายยืนรอแล้ว ไม่โดนนะหนุ่มไม่โดนนะหนุ่ม ตีไม่โดนนะหนุ่มตีไม่โดนนะหนุ่ม
แต่มันมีแค่กูคนเดียวที่จะมานั่งฟัง
ตีไม่โดนนะหนุ่มโอ้ยหวังตีไกลอย่างเดียวเลย โอ้ยเกินเกินเกิน killer ประเภทนี้เกิน วิธีแก้ทางง่ายมากเลยแค่มึงยืนอยู่ตรงหน้าไม้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วทีเดียว กระทืบไม้ ก็เป็นไปตามสูตร อะไรโอ้ยมึงจะเอา hitbox ปิงปิงของมึงตีกูอย่างเดียวเลย ขอร้องอย่าหยุดร้องเข้าใจไหม <laughs> เฮ้ยกูชอบไอ้นี่ว่ะ มันเอา hitbox ปิงปิงตีกูตลอดเลย อะไรไอ้น้องกูมีมีด parry <laughs> อุ้ยไม่โดน แทงลมนะเฮ้ยโอ้โหไม่โดนโอ้ย hitbox ปิง หากูไม่เจอว่ะ ไอ้ทิ้งทิ้งทิ้งโชคดีเจ
เชื่อแล้วกูกำลังปัดเพลินๆอยู่เลย
ไม้กูพับไปแผ่นหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่กระทืบ
อ่าโอเค
ไอแต่ไอจุดเล่นสำคัญอะกูยังไม่พับ
ถ้าวิ่งมาหากูก็ต้องแจมมิ่งดูหนึ่งนัดอะ
อย่าเลย เอ้ยถ้ามันไม่ทันจริงมันก็ไอ้นี่กันเลยก็ได้ยิงไปเลย เฮ้ยมาหากูอีกแล้ว โอ้ยกูวิ่งเร็วมากหนุ่มกูวิ่งเร็วมากเอ้ยปิงโอ้โห ยายหนุ่มโอ้โหมันแคบมันแคบ
กูปัด กูปัดหลังปราสาทเนี่ย
อู้ เออเออกูไม่ไปหรอก วิ่งฉีกเลยครับร้อยเฮีย ไม่ถึงนะหนุ่มไม่ถึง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  อุ้ยเกินโอ้โหเสียงหินดังเพลงอ่ะ
<laughs>
<laughs> เอ้ยโอ้โหเสียงดัง ไอ้ไอ้นี่กูล้มว่ะ มันชอบเล่นดักอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว กูก็ลืมไปไอ้เฮียนี่มันชอบเล่นดัก
แม่ง
ไปไปหลังปราสาทไปหลังปราสาท มันขึ้นไฮกาวไฮกาวไฮกาว
โอเคโอเคเตรียมไปหาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปด้านหลังแล้วไปด้านหลังแล้ว กูว่ามึงกับกูต้องไปหาที่แอบคิวก่อนว่ะ
เอาตรงเอาเอาตรงไหนดีอะคิดว่า
อ๋อไม่ตรงที่มันไม่น่าจะเช็คว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอคิดดูก่อน
อ่าได้
อะมามามานี่เกมมานี่มานี่เดี๋ยวนะ มึงอย่าเดินเดินเก็บเดินแอบนะมึง
อ่าได้
นี่ไม่นี่ไม่
กูเหมือนกูเหมือนมันเห็นแล้ววะ
เห็นใช่ปะ
หรือเปล่าวะไม่รู้อะ อ่ะลองดู
ถ้าเห็นก็สวยแค่นั้นแหละเห็นเห็นไอ้เจ๊เห็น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 
ชัดเจนเลยเดี๋ยวกูวิ่งไปตรงปราสาทแล้ว
เออ
ดูก่อนว่ามันเอาใครอะ
งั้นแยกกันแยกกันเอามึงว่ะเอามึงเอามึง
เอากูเหรอ เลวร้ายสุดๆไปเลย
ไม่เป็นไรมีไม้อยู่มึงเล่นไปเลยก็ได้นะถ้ามึงมึง save ไปเลยก็ได้นะ
อุ้ยเชี่ยเกือบแล้วนิดเดียวเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหาวิธีเล่นทางอื่นเอาเองก็ได้
ได้ได้ได้ ไฟเอสเชียอะไรล่ะไอ้สัตว์หลังกูอยู่เนี่ย อุ้ยเกือบโดนเพื่อนเกือบโดนเฉียดตัวนิดนึง อ่าแสบตูดเลย เอาทิ้งวะ ทิ้งก็ไอ้เหี้ยแล้วเจ ไม่หายวะเฮ้ยเดี๋ยวไม่หายวะ
ไม่อยู่ปราสาทอยู่ปราสาทเดินลงไปแล้วไปข้างหน้าแล้วไปข้างหน้า
โอเคไม่ใช่กูอะ
ไม่ใช่กูอะกูปั่นอยู่ในปราสาทไอ้จะเดินหามึงว่าเจมึงระวังอย่าเดินมั่วนะ
มึงอยู่ในปราสาทใช่ปะ
เออใช่กูอยู่ในปราสาทปั่นเครื่องเนี่ยมึงไม่นี่ไอ้เจมึงไม่นี่มานี่
มาแล้ว
กูว่ามึงจะกูไปหาทางฮิวกันก่อนมา
ไปจะไปตรงนั้นไหมไอ้ไอ้เครื่องเครื่องข้างในอะ
นี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เรียกกู
อยู่ตรงนี้
เนี่ย
มันจะมีไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้แมสส่งไปแล้วนะกูเสียไปละ เฮ้ยหนูสองตัวว่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิ
<laughs>
ขึ้นขึ้น
อืมเดี๋ยวรอกูฮิวเสร็จก่อน <laughs> ต้องแยกกันปั่นวะ
อ่ากูจะเอาเครื่องนี้ให้เสร็จอะ
เออ
ปั่นเครื่องนี้ค้างไว้อยู่ ไอ้เครื่องไอ้ตัวข้างล่างนี่เล่นไม่ได้เลยใช่ป่ะรู้สึก
อ่าเล่นได้มันมีแมสไอ้หน้าต่างสองบานตรงนั้นไม้ยังไม่พับ
โอเคได้
แต่ถ้าพับปุ๊บมึงต้องวิ่งวิ่งมาปราสาทเลยนะ
ไปหาท่านไปละ
ไม่รู้อะ แต่ perk กูยังไม่เด้งอะ
ก็ไม่วะ เอา
เฮ้ยเจอกูเจอกูเจอกู
อ่าเดี๋ยวกูเปิดประตูหลังเนี่ย
เออ กูมีสิทธิ์โดนแขวนนะเนี่ย
ดู เก้าแล้วนะเก้าแล้ว
เออ
โอเคอันนี้โชว์แล้วเก้าเก้า ถ้ากูยิงให้มึงถึงนั้นแล้วแต่ถ้ามันโดน
ไม่ต้อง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 
โอเค
กูกำลังไป ตีลมใหญ่เลยไอ้หนู มึงเปิดตรงนู้นเก้าเก้าแล้วใช่ไหม
ไปหลังปราสาทละเก้าเก้าแล้ว
ไปไม่ได้ว่ะดักมันดักไม่ให้กูไป
ให้กูไปอีกบานหนึ่งไว้เวลา
อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง กูกำลังไป มัน
อ่าได้
อุ้ยอุ้ยเหี้ยมันบีบพุ่งไปเลย
อ่าโอเคมันโอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เออมึงออกไปก่อนเลยมึงออกไปก่อนเลย ถ้าตายก็ให้กูตายคนเดียวดีกว่าตรงเนี้ย
น่าจะไม่ทันปะ <coughs> เฮ้ยมันกำลังกลับไปประตู ไปประตูนี่อีกบานหนึ่ง เรียบร้อย
<laughs> นี่นั่นเหรอวะ killer เก่งอ่ะ <laughs> นี่ขนาดต่อให้เหลือสองคนแน่นี่
ก็คือ